สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศยามค่ำๆ ครับ ก่อนสิเดินทางไปงานอยู่ที่บ้านการะโก ตำบลหินเหล็กไฟครับ อำเภอคูเมือง บุรีรัมย์ แวะคาเฟ่ครับ กินกาแฟจักหน่อย นาฮักนาแพง คาเฟ่โฮมสเตย์ เดี๋ยวไปเบิ่งย่างเล่นทางในก่อน เบิ่งบรรยากาศครับ
โอ้ย งามมากเลยนั่น
อยู่อำเภอบ้านด่านครับ จังหวัดบุรีรัมย์ อย่างดีเลย บรรยากาศแบบธรรมชาติครับ มีกาแฟ มีอาหาร อันนี้เม็ดกาแฟตัวนี้ โอ้ เม็ดกาแฟตัวนี้
หนังสือบูชา หนังสือขอพรอะไร
อ่านได้รอบนึงมั้ง ทุกวันนี้ก็อยู่ในกระเป๋า พี่ซื้อเล่มใหม่มาไง เล่มเก่าที่พี่เคยมาตอนนั้นมันหาย
เสียว พวกคนเสียว
บ่เป็นหยัง รับน้ำหนักได้เป็น 100 โล เมื่อกี้ลงไปนอน เมื่อกี้ลงไปนอนเล่นแล้ว รับน้ำหนักได้หลายอยู่
ซื้อมาตอนนั้นมันหาย พี่ถามหาตอนนั้นหนังสือพระพี่หาย
ผักเพิ่นปลูกมีแต่งามๆ เลยนี่ บรรยากาศแบบธรรมชาติครับ
ใช่ 5 โมงออกมาโลด มันเริ่มเร็ว
เดี๋ยวเบิ่งฝั่งนี้ครับ อ๋อ อันนี้เป็นห้องครัวเพิ่น มีกาแฟ มีอาหาร อย่างดีเลยครับ มีที่พักพร้อมครับ บรรยากาศอย่างดีเลย อันนี้เม็ดกาแฟสดบ่ครับเนี่ย
ค่ะ กาแฟสดแต่หมดอายุ ไปถ่ายรูป ใส่กาแฟคั่วเข้ม
เมื่อกี้เพิ่นเบิ่งคลิปอยู่ทางพุ่นบ่เพิ่น
ค่ะ กรุงเทพ
บ่ เพิ่น
น้องสาวอยู่กรุงเทพเพิ่นเป็นแฟนคลับกับแฟนเพิ่นน่ะ
อ๋อ พอดีผมถ่ายลงเพจไป
คราวเดียว
ก่อนหน้า ครับ ประมาณ 3 นาที
มันโทรมาเอ้าคือฮู้
เพิ่นจำได้เนาะ
เออ ว่าเออเขาเป็นแฟนตัวยงไงเขาก็เลย
แสดงว่าเพิ่นเบิ่ง
เพิ่นเบิ่งเป็นแฟนคลับตัวยงแล้วเพิ่นจังฮู้
ครับ สิไปบ้านการะโกครับมื้อแลง
กาลาโก
ครับ
กาลาโก แสดงจักทุ่มค่ะ เล่นจักโมง
ประมาณ ตามบ้านบ้านนอกนี่ก็ประมาณ 3 ทุ่มครับ ครับ
3 ทุ่มเล่นจักชั่วโมง
เล่นฮอดเช้าเลยครับ
อ้า
<laughs> 6 โมงเช้า
ค่ะ 6 โมงเช้า
ตี 5 6 โมงก็แล้วแต่ส่วนมากก็จะประมาณนั้น
โอ้ ยเก่งแต่ทีมงานพวกหางเครื่องหยังไปเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
ค่ะ
ถ้าอยู่กรุงเทพก็เล่นเร็วเลิกเร็ว ครับ
อ๋อโอ้นี่เดินทางต่อช่วงนี้ให้งานหลายเนาะ
บ้านนอกก็ ครับ งานหลายงานบ่มีมื้อหยุดดอกครับ
ปีใหม่ ค่ะโอ้ยโชคดีสุดยอดเลยค่ะ
ครับ งานมีทุกมื้อ
อืมดีดีดี
มีฮอดปีหน้าปีในพู้นล่ะ
อ๋อเพิ่นก็เสียงดีเนาะเฮ็ดจั่งใดแบบ
เอา ก็ไปขี่ทีละ
อ้าว
เสื้อทีมสวยนะคะสีม่วงน่ะน่ะสวยสี
ครับ
เพชร
เซตนี้น่าจะรอค่ะ ว่าจะผลิตออกมาอีกไหม แต่ตอนนี้มันมีลายใหม่
นั่นเหรอแต่นี่สวยนะสีโทนเนี้ยมันเด่น
ใช่
บรรยากาศแบบธรรมชาติครับ
ก่อนถ่ายรูป
ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติขณะฝนก็นอนฟังเสียงกบ
ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายให้หน่อยได้ไหมล่ะ
มีกบมีหยังพร้อมบ่ครับ
มีทุกอย่างคือบ้านเฮาล่ะก็นาเนาะอยู่นามันก็เสียงทุกอย่างอะขณะฝนหนึ่งก็จะได้ยินเสียงกบแต่ช่วงนี้ก็จะได้ยินเสียงว่าวกลางคืนได้ยินเสียงว่าวเพราะว่าคนเขาจะปล่อยว่าวกัน
เออ ครับ อันนั้นปลูกหยังน่ะครับ
ปอเทืองค่ะ
อ๋อ
บำรุงดินเพราะที่นี่ทำนาปลอดสารเอาเขา
ที่มันเป็นดอกสีเหลืองๆแม่นบ่
ค่ะใช่ค่ะอีกสักเดือนครึ่งเนี่ยก็จะดอกเหลืองเต็มทุ่งแล้ว
ครับ
โอเคช่วงนี้ก็
ถ้ามาช่วงดอกเหลืองๆจะงามงาม
ค่ะมาอีกเด้อ
ครับ
เที่ยวต่อ
นกก็ยังมีคู่
เอก
คู่กันคู่ยามเช้า
ไปปั่มบ่
เดี๋ยวก็แล่นไปมันสิผ่านบ่ล่ะ
ปลาไหวดีวะ
โอ้ย
ผ่านอยู่ดอก
พ่อผู้เดียวเด้อป่าอ้อย
ประมาณ20โลได้ไปงานมันบ่20โล
ไปนี่พ่อหอดเหรอ ไปนี่ปึ๊บ
ไปทางไงบ่ได้ติ
ก็ไปทางใหญ่นั่นแหละ
ไปทางนี้ก็ออกไปปึ๊บไปเข้าเมือง
นั่นล่ะดีแล้วไปทางไง
ก็เข้าเมือง
กับถนนใหญ่ถนนดัก
ไปปั๊มใหญ่พุ่นเลย
พอสิตามมันสิขาดได้น่ะ
ขาดกันเปียกท่านแล้วเนี่ย น้ำซ้ำนี่เจ็บอยู่เลย มันต้องน้ำขึ้นมาอีกจังหน่อยเนาะ น้ำขึ้นมาอีกจะเครื่องไหม นี่ปกเลยเลย
โอ้สุดยอดอีหลีเลยบรรยากาศเพิ่น
เป็นอะไรที่หลบมุมมากเลยนะ
แบบธรรมชาติเลยข้างๆเป็นป่าอ้อยนะ
เอาไว้เดี๋ยวให้พ่อชิตาเรียนใหม่
สุดยอดเลยครับ
รู้อยู่ว่าตำบล
ผ่อนคลาย
ที่ไหนไม่มักเนี่ย
หลังจาก
ไปมันก็ไม่ได้
นั่งเล่นกินกาแฟแล้วครับ
รอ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 
ก็สิได้ออก ไปงานแล้วครับ
ให้อีแม่ อีปากแว่งบ่นอ
ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ
ลาดเอ็ด
มื้อแลง
เออยอดวิวมันคือไหล
อย่าลืมมาพ้อกันเด้อครับ บ้านการะโก
19 กิโล
19 กิโลครับ
ค่ะ
อ๋อ 19 กิโลครับบ่ไกลปานใดครับ
น้องทำใจเย็นเย็น
อยู่บ้านนอก 19 กิโลก็บ่ไกลครับ รถบ่ติด แป๊บเดียว
ไปฮอดปั๊มก็บ่ปวด
บัดนี้ก็มื้ออื่น
ปวด
พ้อกันอยู่ไผ่บึงศรีสะเกษครับ ศรีสะเกษแล้วก็ขึ้นมา ท่าตูม แล้วก็กลับไปศรีสะเกษอีกรอบหนึ่ง
สีเกตมื้ออื่นสีเกตละมื้อฮื้อเด้
มื้อฮื้อท่าตูม
ท่าตูมไม่ใส่
แล้วก็กลับไปศรีสะเกษอีกรอบหนึ่งกลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะ
ท่าตูมอยู่สุรินทร์
ตูมสุรินทร์
สุรินทร์
ท่าตูมสริน
สุรินทร์
สีเกต
เขมร
อันท่าตูมไหนยังตอนสีเกตอำเภอไหน
อุทุมพร ท่าตุ้มแล้วก็ศรีสะเกษอุทุมพรแล้วก็ไปบ้าน แล้วก็บ้านหนองคู
ซิตี้
วันที่ 31 ครับ
ป้าพ่อป้า
ไป เอาบ่ทันได้จ่ายเงินเพิ่นเถอะ
โอ้คิดเช็คบิลนะ
ครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ออกเดินทางแล้วครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ สวัสดีครับ